เออเออ
ไม่เคย
ตึนตึนตึนขอฉันสุขแข็งพร้อมสักกันนะคะ
แล้วไม่ตายให้ลูก มา
แล้วดูจินน้องปฏิหารหรือเปล่านะครับ
มันต้องรอ
น้องหมีทำสูงสุดนะครับสองร้อยหน้านะคะช่วงเวลานี้ครับของคุณเต้นหมอคุณเตสานี่มาชั่น
มึงมาถึงมึงกลางคืนกู ก็ จะเบาทีเดียว บางโรงพยาบาลก็เรานั่นเลยนะว่าไม่ถึงตายอย่างเดียว
ที่ฟรีสิเกติฟรีนะครับช่วงเวลานี้ขอบคุณขอบคุณเตสานี่มาชั่นที่ฟรีสิเกติฟรีคุณเดี๋ยวก็ด่า
แต่ว่าเออ แต่ไม่ไปตัวว่าไม่
ช่วงเวลานี้ขอบคุณขอบคุณที่ฟรีสิเกติฟรีเตสานี่มาชั่นข้าพุทธที่นาซากินน้องน้ามาเกเตชั่นแต่ขอให้นะคะตามที่พูด
ดูติดเรื่องดูปัญหาอะไร
นาสุพรรณน้อยขอซื้อไปว่าตู้ตาของกอกกระดอกยี่ตีและชัวจีและตอนหน้าไอรีนเอากันเลยค่ะ
โอ้ คนละถึงเนาะ
ทางแล้วถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหน้าสองหน้าสูงสุดนะคะแอร์เคเดียนะแบบพฤษภาหรือไอ้ซัง
ไม่ไม่อยาก คนละถึง
แอล จี หรือซัมซุง เอส ดี ยู เอส ดี ที วี นะครับก็ แล้วก็ วี ซี ดี ก็สกเดตหรือหรือ เอส ที เอส แมนแล้วก็ไมโลนอสี่ล้านบาทแล้วก็
ทีนี้กองตีเลยนี้
เอส จี เรื่องด้วยกันละทูฮัตจูเนียร์ด้วยหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองหน้าหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับแมทธิวเรดี้โทนไทยทุกห้องโอเคโอเคหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ามาใหม่มาครับมาแม่จีรีคนไหนนะครับมาหน้าที่หนึ่งนะครับครับเดดเดดเดด ข้านะครับในกระโขดนี้ในนามานบอกว่า พี่นางอ่ะที่จ้านะครับนัดตอนแล้วหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะก่อนแล้วนี่ร้อยก็ต่อครับเดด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 ทุกคนนะครับ โอ้วิชากันในรายการสีสันบันเทิงด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ แล้วก็น้องเพลงใจได้หน่อยครับดูจริงๆครับ สรุปตอนนี้นะครับเก้าสิบสรุปตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหน้าโอเค พักเบรกพักหายใจได้หนึ่งโฆษณา หนึ่งพบกันนะครับ สำหรับพรุ่งนี้สองร้อยหน้าโอเคครับเกมเพื่อสกันเนี่ยครับเลยนะครับเออ
คือจะไม่ได้ไหวหรือสบายรู้ รวม
เออ
ไม่อยากต่อได้รู้นะว่าการดูปูนเนาะ เออล่ะก็เคยดีมา ไม่ใช่ดิผิดกฎหมายคนเกาหลีเขาเคยได้ไหวนู้นเขาออกจากไอดอลนะหมอมา เคยได้จับได้มาใช่ไหมใช่มันแบบไอ้นู้นมันต้องเหลืองล่างหลังแต่มันหลบกันตีแฟนดอมมันแฟนบุญมาก็ดูได้เหมือนกันนั้นตีวันตี
เอสไอ เค ดีดีอ่ะ